พระโอวาท อรหันต์จี้กงทรงวิปลาส ประธานเนื่องในโอกาสประชุมธรรมสองวัน จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ อนุตตรธรรม ประตูถ้ำล้ำเลิศค่า สายทองจับยึดมั่นหนาอย่าพลาดได้ ทางสูงส่งอาจขับเคี่ยวทั้งกายใจ เพื่อยิ่งใหญ่สุขใสไปนิพพาน อนุตตรสูงส่งล้ำบำเพ็ญเถิด ทางล้ำเลิศก้าวให้ถึงซึ่งจุดหมาย หนทางตรงพบได้ในยุคปลาย จงค้นหาจุดหมายแฝงในกายตน เราคืออรหันต์จี้กงทรงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานแฝงกายเคียมคัน องค์ชคัตตรยาพดง ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง การเวลาฟ้าปลกโปรด มีบุญสัมพันธ์จึงพบธรรมะสูงส่งล้ำค่า มีบุญสัมพันธ์จึงได้ร่วมเส้นทางธรรมกับพระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่มีบุญสัมพันธ์ได้ผ่านพบวาระวิถีอันสูงล้ำ จึงจะต้องยิ่งรู้จักรักษาบุญสัมพันธ์ให้ยาวนานตราบชั่วชีวิตนี้ มีบุญสัมพันธ์ถือว่ายากยิ่งแล้ว แต่การที่จะรักษาบุญสัมพันธ์ให้ยาวนานยิ่งยากกว่า เพราะฉะนั้นจงรักษาบุญวาระโอกาสแห่งบุญสัมพันธ์ตน ก้าวเดินสู่เส้นทางแห่งพุทธอริยะนา ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าผู้บำเพ็ญในวันนี้จะต้องรู้ศึกษาให้กระจ่างแจ้ง ศึกษาให้รู้จริง ดุจระฆัง หากไม่ตีย่อมไม่มีเสียง กลองนั้นหากไม่ตีย่อมไม่ดัง คนเรานั้นหากไม่ศึกษาก็ย่อมไม่รู้กระจ่าง ก็ย่อมไร้คุณค่า ฉะนั้นแล้วการศึกษาถึงหลักสัจธรรมจะให้แจ้งจริง จะต้องอาศัยศรัทธาอันแรงกล้า ไปค้นหาต่อตัวเองจึงจะต้องอาศัยการฝึกฝน เรียนรู้อย่างเข้มงวดกวดขัน ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าผู้บำเพ็ญในชีวิตประจำวันอย่าได้ผิดต่อจิตเดิมแท้ ศรัทธาแข็งกล้ามาเปลี่ยนแปลงตน อ่อนน้อมถ่อมตนฝึกฝนปฏิบัติ ทุกขณะเวลายิ่งก้าวเดิน จึงจะยิ่งรู้ถึงความแยบยลล้ำค่า ที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวเจ้าเอง ศิษย์รักเอ๋ย ฝึกฝนตน จริงใจในการจะแก้ไขความผิดบาป จริงใจที่จะละอนุสัยความเคยชินที่ไม่ดี จริงใจที่จะสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม จริงใจที่จะน้อมนำเพื่อเวไนย ความจริงใจที่มีนั้นจึงจะสำแดงให้เห็นถึงคุณานุคุณอย่างจริงแท้ ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าผู้บำเพ็ญทุกเวลาอย่าได้มองเห็นแต่ผู้อื่นนะ จงมองย้อนว่า มาสำรวจตนเอง เห็นตน เอาชนะจิตใจตนได้จึงถือว่าเจ้ายิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ศิษย์รักเอ๋ย ในวันนี้ทุกๆคนต่างร่วมแรงร่วมใจ จึงทำให้ก่อเกิดความยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ ชีวิตนี้ เริ่มต้นจากหนึ่งเท้าที่ก้าวเดิน เริ่มต้นจากหนึ่งรอยเท้าที่สรรสร้าง เริ่มต้นจากหนึ่งแรงใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เริ่มต้นจากหนึ่งแรงกายที่ทุ่มเทเสียสละลงไป จากหนึ่งจึงเชื่อมโยงสู่อีกหนึ่ง จากหนึ่งจึงเชื่อมโยงก่อให้เกิดความมากมาย จิตใจหนึ่งแห่งศิษย์รักที่ศรัทธาจริงใจจึงจะสะเทือนถึงฟ้าเบื้องบน จิตใจหนึ่งแห่งศิษย์รักที่ยอมอดทน ยอมแบกรับจึงเชื่อมโยงสู่จิตใจเวไนยทั่วล่า จิตศรัทธาจริงใจของศิษย์หากถึงที่สุดแล้ว แม้แต่ดินยังสามารถแปลเปลี่ยนเป็นทองคำได้ ในวันนี้อาจารย์ล้วนยินดี ซาบซึ้งใจในศิษย์รัก เจ้าทั้งหลายบุคลากรทุกๆคนต่างล้วนทุ่มเทจริงใจเสียสละ เอาจิตใจที่ซื่อๆตรงๆมานำทางผองชน เอาจิตใจที่ซื่อๆตรงๆมาปฏิบัติงานฟ้า เอาจิตใจที่ซื่อๆตรงๆมาน้อมนำเวไนย เอาจิตใจที่ซื่อๆตรงๆมาเป็นสะพานบุญให้กับผองชนทั่วล่า จิตใจเช่นนี้อาจารย์ซาบซึ้งยิ่งนัก เจ้าทั้งหลายแม้วันเวลาจะผ่านผ่านไปอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ศิษย์จงรักษาจิตใจที่ซื่อๆตรงๆนี้ บำเพ็ญให้ตลอดเส้นทางหนา ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าผู้บำเพ็ญ ก้าวเดินไปข้างหน้าจะต้องรู้อ่อนน้อม ศิษย์รักผู้ก้าวเข้ามาใหม่ จะต้องติดตามอาวุโสให้จงดี จับมั่นไว้ในสายทองอย่าให้ผิดพลาด บำเพ็ญตามเส้นทางแห่งอริยะ หลักธรรมศึกษาให้กระจ่าง ปฏิบัติฝึกฝนจนงดงาม เช่นนี้แล้วบำเพ็ญธรรมสำคัญที่สุด รากฐานภายในตนต้องให้แข็งแกร่งแท้ รากฐานแข็งแกร่ง เมื่อเจอลมแรงจึงจะไม่หวั่นไหว เมื่อเจอลมปากคนใส่ใครจึงจะไม่แยแส เมื่อเจอกับปัญหารุกเร้าจึงจะก่อเกิดปัญญาญาณแก้ไขได้อย่างแท้จริง รากฐานธรรมในตนนั้น มาจากรู้ศึกษา รู้ฝึกฝน รู้อดทน รู้ดำเนินทุกสิ่งอย่างที่สูงล้ำค่า มิใช่จะได้มาด้วยความสะดวกสบาย หยกจะงามได้จึงต้องผ่านการเจรไน พุทธะจะสว่างใส จึงจะต้องผ่านการฝึกฝนขับเคี่ยวจึงจะงดงามได้ เข้าใจไหม เมื่อชีวิตบำเพ็ญธรรมในชาตินี้ ขอชีวีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มีชีวิตที่ก้าวเดินมีเป้าหมาย จึงรู้ใช้จิตเดิมแท้มานำทาง เมื่อพบธรรมบำเพ็ญหยุดโรสนะ อีรู้ละกิเลสร้ายคลายใจหม่น วิจิกิจฉามากมายในใจตน จะต้องก้าวให้ข้ามพ้นอย่างแท้จริง ฝึกฝนตนให้ก่อเกิดอธิปัญญา เกิดคุณาแห่งธรรมล้ำแยบยล ผู้ยิ่งใหญ่จึงจะต้องรู้อดทน คนเหนือคนคือชนะใจตนเอง หวังศิษย์รักจะบำเพ็ญมิห่างสาม ทุกโมงยามคุณธรรมแปดให้งามล้ำ ยุคการท้ายใครบำเพ็ญยอมเคี่ยวกรำ ฟ้าเบื้องบนจะหนุนนำสู่เรืองรอง หวังศิษย์รักจะรู้จักรักโอกาส มิมัวกลัวเขาขลาดว่าต่ำต้อย เห็นถึงความสำคัญตนเร่งชะรอย อริยาก่อนอาทิตย์คล้อยลอยลับไป สุดท้ายฝากศิษย์รักจงมุ่งมั่น ศรัทธาแท้จริงใจนั้นเป็นรากฐาน เอาจิตใจเชื่อมั่นจริงในพระองค์การ ก้าวผสานงานแห่งฟ้าไม่ร้างไกล เอาใจฟ้ามาดำเนินในชีวิต เอาจิตใจเดิมแท้มาก้าวผ่าน ความทุกข์ตรมขมขื่นในวันวาน ก้าวข้ามไปสู่นิพพานได้แท้จริง